กราบสวัสดีครับเพื่อนๆชาว Rainbow Gang ที่น่ารักทุกๆคนเลยนะครับวันนี้อยู่กับลิงเรนโบว์อีกเช่นเคยนะฮะวันนี้นะฮะบอกได้เลยเป็นเทปที่พิเศษมากๆเลยนะครับเราอยู่กันที่โชคชัยสี่นะฮะปกตินะครับผมมาเที่ยวโชคชัยสี่กับน้องแม็กบ่อยมากวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆชาว Rainbow Gang ทุกคนนะครับมาอยู่กันที่ตำหนักพระแม่กวนอิมสาขาโชคชัยสี่นะครับผมและที่นี่เป็นที่ที่สำคัญที่บรรจุรูปปั้นเจ้าแม่กวนอิมมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นปางต่างๆนะครับเดี๋ยวเราพาไปดูข้างในเลยครับว่าจะมีวิธีการบูชาสักการะยังไงกันบ้างนะครับตามมาเลยฮะ ใครที่อยู่นะครับขอให้เฮงรวยๆนะฮะเขียนชื่อเสร็จแล้วทำไงต่อฮะนี่คือจุดเทียนกำยานนี่คือเทียนนะครับผมแล้วที่นี่คือกำยานกำยานก็คือเหมือนเป็นลักษณะคล้ายธูปเนาะ บอกได้เลยนะฮะว่าชุดนี้เป็นชุดบูชาเจ้าแม่กวนอิมในเทศกาลกินเจเลยนะครับผมก็ราคาสามร้อยนะฮะก็จะประดับไปด้วยมีการมีเทียนมีธูปแล้วก็มีขนมมีน้ำแล้วก็มีนมมีดอกไม้อะไรสวยๆนะครับแล้วก็มีกระดาษไว้ให้เผาด้วยนะฮะอันนี้ก็เป็นความเชื่อของทางประเทศจีนเขาเนาะยังไงก็โปรดใช้จักรยานในการรับชมกันด้วยนะครับผมก็คืออย่างที่บอกฮะพอเข้ามาถึงจุดนี้ได้ของที่จะเตรียมถวายแล้วก็เตรียมทำพิธีนะฮะก็จะมีจุดครับเป็นจุดๆไปนะฮะเราจะไปที่จุดหนึ่งกันเลยนะครับเป็นจุดที่บูชาสักการะเจ้าแม่กวนอิมกับพระเจ้าเก้าพระองค์นะครับตรงข้างหลังผมนี่เองฮะตามมาเลยครับ วันนี้ผมบอกได้เลยนะเราต้องได้เลขดีเลขเด็ดแน่นอนครับแต่ถ้าหาซื้อเลขดีไม่เลขเด็ดไม่ได้ทำไงอะบัง ดูใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ แล้วเราก็มาถึงจุดที่หนึ่งแล้วนะครับในการบูชาสักการะเจ้าแม่กวนอิมกับพระพุทธเจ้าเก้าพระองค์ท่านด้านหลังนะครับผมตามขึ้นมาเลยฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นการเฮ้ยเดินไวๆดิ เฮ้ยให้เดินไวๆตรงนี้ก็จะเป็นการขอพรนะครับผมขอความร่วมมืองดใช้ธูปโปรดใช้กำยานสำหรับการบูชากำยานคืออะไรรู้ไหมกำยานมีลักษณะคล้ายๆธูปครับนี่ นี่ครับนี่คือกำยาน จุดที่สองก็จะเป็นนี่ครับที่ตีแปะบอนะครับเสด็จพ่อพระศิวะนั่นเองนะครับแล้วก็จะมาบูชาสักการะต่อนั่นเองนะฮะ เพิ่งได้ความรู้ใหม่ครับจริงๆเขาจุดธูปจุดเทียนตรงที่แรกแล้วครับผมซึ่งเราเลยมาแล้วแต่ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเรายูเทิร์นไปได้ใหม่จุดที่สามนะครับคือพระสักยมุนีพระพุทธเจ้านะครับผม ไปต่อกันครับเรายูเทิร์นไปจุดธูปกับจุดเทียนก่อนครับผมใครที่ดูผมผมอาจจะเก๊กๆกังๆหน่อยนะครับเพราะว่าไม่เคยมาด้วยความที่เป็นวัดจีนก็ไม่ค่อยมีใครอธิบายเท่าไหร่นะฮะเฮงๆรวยๆนะครับ ธูปเสร็จแล้วครับก็ตามด้วยเทียนครับ เขาอาจจะให้จุดกำยานนะครับแบบไม่ได้ที่เดียวอาจจะจุดหลายที่เพราะนี่เขาบอกว่าอย่าวางกำยานไว้บนโต๊ะนะครับอันนี้ไม่ดีนะครับไม่เหมาะสมขอสักการะต่อเลยนะครับอันนี้คือพระกิติคันโพธิสัตว์นะครับหรือตีจังอ้วงพอศักดิ์นะฮะมีปณิธานว่าถ้านรกยังไม่ว่างท่านจะไม่นิพพานเพื่อโปรดสัตว์ให้พ้นทุกข์ทรมานนะครับผมผมจะบอกอีกอย่างหนึ่งว่าถ้ามาที่เนี่ยนอกเหนือจากความสบายใจแล้วก็ความสุขที่ได้ทำบุญอะไรแล้วนะครับที่สำคัญเลยนะฮะรูปปั้นแต่ละรูปปั้นหรือว่าภาพวาดหรือสถานที่ตั้งอะไรเงี้ยสวยสดงดงามมากๆเลยนะครับใครอยากจะเริ่มบูชานะครับผมก็ขอ เอาสถานที่นี้นะครับฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพ่อแม่พี่น้องด้วยนะฮะเดี๋ยวถึงจุดสุดท้ายครับเราไปเผากันตอนนี้เราก็ต่อคิวนะครับสำหรับการเผาเขาเรียกว่าฮวดหรืออะไรสักอย่างนึงนะฮะไม่แน่ใจซึ่งมีชื่อของเรนโบว์แก๊งพร้อมครอบครัวอยู่นะฮะเฮงเฮงรวยรวยเฮงเฮงรวยรวย อ่าอ่า ไปครับเมื่อเราเผาเสร็จแล้วนะครับเราไปดูกันนะครับว่าเจ้าแม่กวนอิมปางพันมือเป็นยังไงและสวยงามขนาดไหนไปกันเลยฮะข้างหลังผมนี่คือรูปเจ้าแม่กวนอิมปางพันมือนะครับหนึ่งเดียวในประเทศไทยนะครับพร้อมกระทั่งเจดีย์นะครับที่ประจำของตำหนักเจ้าแม่กวนอิมโชคชัยสี่เลยนะครับนี่คือ signature เลยนะครับพร้อมกับพระพุทธเจ้า หนึ่งหมื่น พระองค์นะครับลายล้อมไปในสวนบริเวณแห่งนี้เลยนะครับนี่คือสวนหินล้านล้านปีนั่นเองนะฮะถ้าใครอยากจะมาเยี่ยมชมยังไงก็มากันได้เลยนะครับอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลนะครับโชคชัยสี่ของเรานี่เองนะฮะสำหรับวันนี้นะครับเรนโบว์แก๊งโดยผมลิงเรนโบว์นะครับก็ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับวันหน้าใครอยากเห็นลิงเรนโบว์แล้วก็ทีมเรนโบว์แก๊งไปสักการะอะไรไปทำบุญที่ไหนไปกินอาหารอะไรนะครับคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะฮะที่สำคัญอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เรนโบว์แก๊งของเราด้วยนะฮะและที่สำคัญถ้าอยากได้เลขดีเลขเด็ดดูที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมยังไงฝากด้วยนะฮะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับทุกคนบ๊ายบายเรนโบว์แก๊งทุกคนนะครับกล่าวสวัสดีครับขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆครับไปขึ้นไปดูกันเถอะ สวัสดี